สวัสดีครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ วันนี้ขออนุญาตมารีวิวโต๊ะหมู่บูชานะครับสำหรับชุดนี้เป็นหมู่ 9 นะครับ หมู่ 9 หน้า 9 นะครับผมพร้อมโต๊ะกาบ 1 ตัวนะครับ ขนาดฐานนะครับผมขนาดฐานความกว้างของฐานเนี่ย80 เซนความยาว 150 เซนนะครับฐานเขาเป็นไม้ 2 แผ่นนะครับผมชุดนี้เป็นไม้มะค่าทั้งชุดเลยตัวฐานเป็นไม้ 2 แผ่นนะครับ แผ่นขนาดนี้นะครับ 1 แผ่นแล้วก็แผ่นขนาดนี้นะครับ 1 แผ่นนะครับที่เห็นนะครับ ตรงนี้ 1 แผ่นแล้วก็ตรงนี้ 1 แผ่นนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 15,500 บาทนะครับ หน้าโต๊ะนะครับ สวยๆเลย เป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยนะครับ ไม้แผ่นเดียวแล้วก็ไม้หนาๆประมาณ 1 นิ้วนะครับผมไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลย พร้อมด้วยโต๊ะกาบอีก 1 ตัวนะครับ 1 ชุดเขาจะมีลูก 9 ตัวนะครับผมมีลูก 9 ตัว โต๊ะกาบ 1 ตัวนะครับเป็น 10 แล้วก็ฐาน 1 ตัวเป็น 11 ตัวนะครับผมราคาจะอยู่ที่ชุดละ 15,500 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ มีชุดเดียวนะครับผม